สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูสร้อยในวิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆเตรียมแบบฝึกอ่านสะกดคำเลยนะคะวันนี้เราจะมาอ่านกันในสระเอือกค่ะ เด็กๆดูเลยนะคะเปิดในหน้าที่ยี่สิบห้าค่ะเขาให้เด็กๆจงเติมสระเอือกและก็อ่านค่ะเด็กๆก็ไปเติมเลยนะคะเติมสระเอ แล้วก็ออ่างแล้วก็สระอะค่ะ แล้วก็มีขีดข้างบนนะคะ อ่าค่ะเด็กๆเติมเสร็จแล้วเด็กๆก็มาเขียนอ่านว่าค่ะตรงอ่านว่าให้เด็กๆเขียนเลยค่ะ คอเอือกเขือก จอเอือกเจือกข้อสองนะคะข้อสามตอเอือกเตือกเด็กๆหัดอ่านเองเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆไปในหน้าที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเขาให้เด็กๆสะกดคำและเขียนคำอ่านให้ถูกต้องเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะเด็กๆเขียนเลยค่ะข้อหนึ่งคำว่าเกือกกอเอือกเกือก ข้อสองเชื้อชอเอือกเชื้อ ข้อสาม เดือดอเอือกเดือกข้อสี่เปลือกปอเอือกเปลือก ข้อห้า เมื่อมอเอือกเมื่อ เด็กๆเขียนตามเลยนะคะ ต่อไป เด็กๆมาดูในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะเขาบอกว่าจงใช้ตัวอักษรแทนภาพแล้วเขียนให้เป็นคำลงในช่องว่างค่ะแล้วอ่านออกเสียง เด็กๆดูตัวอย่างนะคะรูปภาพเป็นกอไก่ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลยค่ะใช้ตัวกอไก่ไปแทนค่ะกอเอือกเกือก ข้อหนึ่งค่ะชอเอือกเชือก ข้อสองบอเอือกเบื่อ หน้ายี่สิบแปดง่ายมากครูสร้อยจะให้เด็กๆไปทำเองค่ะ เขาบอกว่าจงหาคำที่เหมือนกันแล้วขีดเส้นโยงจับคู่เด็กๆดูเลยค่ะคำไหนที่เหมือนกันเด็กๆก็จับคู่ ให้ถูกต้องเลยนะคะ หน้านี้ง่ายมากค่ะ ต่อไป เราจะมาอ่านกันในหนังสือพาทีให้เด็กๆเตรียมหนังสือพาทีเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือพาทีไปในหน้าที่ แปดสิบสี่ ค่ะ มันจะเป็นการอ่านแจกลูกคำนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามครูสร้อยเลยค่ะ กอำกำ ตอำตำ ขออำขำ ฉออำฉำ คออำคำ ทออำทำ นออำนำ ต่อไปเป็นสระเอาค่ะ กอเอาเกา ตอเอาเตา เด็กๆชี้ตามด้วยนะคะ ขอเอาเขา ฉอเอาเฉา คอเอาเขา ทอเอาเทา นอเอาเนาค่ะ ต่อไปเป็นสระเอกค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะ กอเอะเกะ ตอเอะเตะ ขอเอะเข ฉอเอะเฉ คอเอะเค ทอเอะเท นอเอะเน ต่อไปเป็นสระแอะค่ะ เด็กๆดูนะคะ สระแอะ มีสระแอสองตัว แล้วก็มีสระอะค่ะ กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ขอแอะแขะ ฉอแอะแฉะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ นอแอะแนะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ วันนี้ได้สี่สระเลยค่ะ ต่อไปหน้าที่แปดสิบห้า เขาให้เด็กๆอ่านสะกดคำ เห็นไหมคะ ให้เด็กๆแยก มีพยัญชนะต้นค่ะ แล้วก็มีช่องสระ เห็นไหมคะ แล้วก็มีช่องสะกดว่า แล้วก็มีช่องอ่านว่า ทะ เห็นไหมคะ ทะแนะ เวลาเราแยกทอทหารอยู่ในช่องพยัญชนะค่ะ สระก็คือสระอะนั่นเอง สะกดว่าทออะ ทะ เห็นไหมคะ อ่านว่าทะ ส่วนคำว่าแนะ พยัญชนะต้นก็คือตัวนอหนู เห็นไหมคะ สระคือสระแอะ เวลาสะกดก็นอแอะ แล้วอ่านว่าแนะนั่นเองค่ะ เด็กๆไปดูคำที่สอง อเอเอ ออะอะ เอะอะ พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ อ่า ออ่างนั่นเองค่ะ สระเอะค่ะ เวลาสะกดก็อเอเอะนั่นเองค่ะ มาดูคำว่าอะค่ะ อะ พยัญชนะต้นคือออ่าง สระก็คือสระอะ สะกดว่าออะอะ ต่อไปนะคะคำว่า ในน้ำ พยัญชนะต้นก็คือตัวนอหนู สระคือสระไอไม้ม้วน สะกดว่านอไอ ในค่ะ ต่อไปคำว่าน้ำ พยัญชนะต้นก็คือนอหนูค่ะ สระอำ วรรณยุกต์คือไม้โทค่ะ อ่านสะกดว่านออำนำไม้โท น้ำค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดู ในหน้า แปดสิบหก ของภาษาพาทีนะคะ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ ปออะปะ ปอแอะแปะ ปะ แปะ กอแอะแกะ ดออำดำ แกะ ดำ นออำนำ ปอไอไป นำไป บอไอใบ ชออาชา ใบชา ต่อไปนะคะ หออาหา รออือรือ หารือ ต่อไปค่ะ ซออือซือ ซือไม่โทซื้อ ผออาผา ผาไม่โทผ้า ซื้อผ้า ต่อไปค่ะ มออามา มาไม่โทม้า ดออุดุ ม้าดุ ต่อไป จออุจุ จอไอใจ จุใจ ลอไอไล ไลไม่เอกไล่ ตออีตี ไล่ตี ต่อไปเลยนะคะ สออีสี นออำนำ นำไม่โทน้ำ สีน้ำ ถออำถำ ถำไม่โทถ้ำ ขอเอาเขา ถ้ำเขา ต่อไปมาอ่านเป็นประโยคค่ะ เห็นไหมคะ ประโยคที่หนึ่ง เต่าทะเล เฮฮามา ว่าไม่ดี มีให้ดู ภูเขาไฟ ในคูน้ำ ทำเอะอะ นะจ๊ะพี่ ดีแน่แน่ เห็นไหมคะ ต่อไปเรามาอ่านฝึกอ่านแล้วก็เขียนเป็นประโยค แต่ตอนนี้เด็กๆมาฝึกอ่านตามคุณครูก่อนค่ะ อ่านเป็นประโยคเลยนะคะ พ่อขี่ม้าไปป่า ภูผาแวะดูคูน้ำ ในถ้ำมีเต่าตัวโต แม่จ๊ะแม่จ๋า เด็กๆมาหาจ้ะ ต่อไปนะจ๊ะ เด็กๆมาในหน้า แปดสิบเจ็ด กันจ้า อ่านคล่องร้องเล่นนั่นเองค่ะ มาดูนะคะ ช้างก็มีหัวใจ เรามาดูกันว่าช้างมีหัวใจยังไงนะลูกนะ อ่ะ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้น จะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้าง มีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี เห็นไหมคะ ช้างก็มีหัวใจเวลาเด็กๆจะพูดอะไรกับใครนะคะ ก็ขอให้พูดเพราะๆพูดรักษาน้ำใจ ถนอมน้ำใจคนใกล้ชิดกับเราค่ะ เห็นไหมคะ ตามในเรื่องขนาดช้างก็จะไม่ชอบเวลาพูดเสียงโกรธเห็นไหมคะ ช้างมันก็จะดื้อใส่เห็นไหมลูกอ่าเขาบอกว่าถึงแม้จะเป็นช้างแต่เขาก็มีหัวใจ เพราะฉะนั้นเราจะพูดจาไม่ว่ากับสัตว์หรือกับคนหรือกับเพื่อน เราก็ต้องพูดให้เพราะๆพูดดีๆนะคะอ่าต่อไปครูสร้อยมีคำทายมาให้เด็กๆทาย เด็กๆลองทายแล้วร่วมเล่นดูนะคะ ข้อหนึ่ง อ่า เด็กๆทายดูนะคะว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนั่นเอง ข้อหนึ่งตัวโตตาเล็ก เด็กๆรู้จัก จมูกยาวยิ่งนัก ชอบกินกล้วยอ้อย ติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะ ตอบเลยค่ะ อะไรคะ ตาเล็กๆ จมูกยาวๆ เรียกว่างวง อุ้ย อะไรเอ่ย ช้างนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสอง เด็กๆลองคิดนะคะ มีหงอนสีแดง ตะแคงหน้ามอง ส่งเสียงดังก้อง ปลุกคนแต่เช้า ตัวอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ไก่นั่นเองใช่ไหมคะอ่าไก่ก็จะส่งเสียง ร้องเอกเอกเอกปลุกเราแต่เช้านั่นเองค่ะ มาดูข้อสามกันค่ะ ตัวเล็กมีปีก บินหลีกคล่องแคล่ว ส่งเสียงแจ้วแจ้วชอบกินตัวหนอน ติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะ อะไรเอ่ย นกนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันบ้างไหมคะ อ่าครูสร้อยคิดว่าเด็กๆต้องตอบได้ทุกข้อเลย สำหรับภาษาไทยวันนี้นะคะ ก็คงจะจบลงแค่นี้ค่ะ ขอให้ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ